ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net
한국어 소개.
พูดจาภาษาเกาหลี 안녕하세요 청취자 여러분 สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะกับรายการพูดจาภาษาเกาหลีฮันกุกอโซแก ชาวชินเซโยสบายดีกันไหมคะคงจะจำประโยคสนทนาต่างๆเหล่านี้กันได้นะคะเพราะว่าอาจารย์สรินาศิริรัตน์จากภาควิชาภาษาปัจจุบันตะวันออกคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรจะนำเรื่องราวเหล่านี้ที่เป็นเรื่องของภาษาเกาหลีมาฝากพวกเราเป็นประจำเช่นเคยและยังมีดิฉันชุติมานันทวงศ์นะคะร่วมเป็นเพื่อนเรียนรู้กับคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ
안녕하세요, 청취자 여러분. 저는ศิลปากร대학교에서 온 스리나 시랏입니다. 그동안 잘 지내셨어요?
คงจำกันได้นะคะคือตอนนั้นชาวชินเซโยก็คงสบายดีกันทุกๆท่านนะคะคุณผู้ฟังอย่าลืมฟังประโยคคำถามของเราหรือประโยคทักทายของเราแล้วอย่าลืมลองทบทวนแล้วลองพูดลองคุยตามกันไปด้วยนะคะจะได้จดจำได้แม่นยำยิ่งขึ้นทุกๆครั้งเลยล่ะค่ะและสำหรับครั้งนี้น่าจะถือว่าเรามาพบกันเป็นครั้งที่20 แล้วนะคะซึ่งถือว่าเป็นบทเป็นตอนสุดท้ายของรายการพูดจาภาษาเกาหลีครั้งนี้ด้วยล่ะค่ะซึ่งเรื่องราวรายละเอียดของครั้งนี้จะเป็นอย่างไรเราก็จะยังไม่บอกตอนนี้นะคะเพราะเราจะทบทวนเรื่องราวของความเชื่อเมื่อครั้งที่แล้วให้ได้รับฟังกันก่อนค่ะ
เริ่มทบทวนคำศัพท์เมื่อตอนที่แล้วกันนะคะ คำแรกเลยค่ะ คำว่า มีดื่ม มีดื่ม
ความเชื่อ
โทมาแบม โทมาแบม
จิ้งจก
무서워요, 무서워요.
ไม่กล้าออกไป
울음소리, 울음소리.
เสียงร้อง
나쁜 일, 나쁜 일.
เรื่องไม่ดี
잘 모르겠어요, 잘 모르겠어요.
ไม่แน่ใจเหมือนกันนี่ก็จะเป็นคำศัพท์ที่มาจากบทที่แล้วที่เกี่ยวกับมีดึมที่แปลว่าความเชื่อนั่นเองส่วนในครั้งนี้นะคะที่เรามาพบกันเป็นครั้งที่ 20 ชื่อเรื่องของเราน่าสนใจทีเดียวล่ะค่ะเพราะว่าเกี่ยวกับสำนวนที่คล้ายๆสำนวนไทยด้วยนะคะ
ค่ะ ชื่อเรื่องของเราในวันนี้เป็นภาษาเกาหลีคือ 옷이 날개다 옷이 날개다
ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งค่ะ ซึ่งนั่นก็คือการที่ทักทายกัน โอ้โห แหมสวยผิดหูผิดตากันเลยนะ ทำไมถึงวันนี้แต่งตัวสวยงาม ก็บอกว่า อ๋อ จะไปสอบสัมภาษณ์เพื่อเข้าทำงานนั่นเอง แล้วก็เลยถามกันว่า เอ๊ะ แล้วชุดนี้เป็นยังไงบ้าง ดูดี เหมาะหรือยัง อะไรทำนองนั้น เขาก็เลยถามว่า แล้วทำไมจะต้องสวมใส่เสื้อผ้าที่แบบ เต็มยศ เสื้อผ้าที่เป็นชุดสูทอะไรอย่างนั้นเลยหรือในการที่จะไปสมัครงานแต่ละครั้งเขาก็บอกอ๋อ ก็ไม่ได้จำเป็นแต่มีสำนวนไทยที่ว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งนั่นเองนะคะ นี่ก็เลย เป็นเรื่องราวทั้งหมดของบทสนทนาครั้งนี้ ซึ่งคำศัพท์ที่น่ารู้น่าสนใจน่าจดจำจะได้นำไปฝึกๆหรือลองฟังให้ชัดเจนยิ่งขึ้นก็มีหลายคำทีเดียวค่ะ
ค่ะเริ่มด้วยคำแรกนะคะคำว่าอดอดซึ่งแปลว่าเสื้อผ้าค่ะ날개다 날개다ซึ่งแปลว่า ปีกนะคะต่อไปค่ะ면접날 면접날วันสอบสัมภาษณ์งานนะคะ정말괜찮나요 정말괜찮나요ดีจริงๆไหม잘 어울려요 잘 어울려요ดูดีเหมาะสม
แหมประโยคนี้น่าจำไปใช้นะคะ เอาไว้ชมคนอื่นได้สบายมากเลยนะคะ 잘 어울려요 잘 어울려요 ก็ดูดีดูเหมาะสมทีเดียวค่ะ
แล้วก็สุดท้ายที่นำมาฝากกันนะคะก็คือคำว่า โคกโคกหรือต้องอย่างแน่นอนนั่นเองค่ะ
ก็นี่ก็คือคำต่างๆที่จะได้พบได้เจอได้รู้จักกันในครั้งนี้นะคะ ซึ่งรายละเอียดของบทสนทนาครั้งนี้จะมีคำศัพท์เหล่านี้อยู่ตรงส่วนใดของบทสนทนาเรามารับฟังบทสนทนาเต็มๆกันเลยนะคะ
오늘 몰라보게 예뻐졌네요. 어디에 가려고 해요, 수디마씨?
오늘 면접 날이에요. 그런데 옷이 정말 괜찮아요?
네, 아주 잘 어울려요. 태국에서는 면접 보러 갈 때 꼭 정장 입고 가요?
꼭 그렇지는 않아요. 그렇지만 옷이 난게라는 말이 있잖아요. 그러니까 자신에 어울리는 옷 입고 가면 더 좋지요.
예, 동감이에요.
เอาละค่ะ ได้ฟังบทสนทนาพอจะจับใจความอะไรต่างๆได้บ้างหรือยังคะ กับคำศัพท์ที่อาจารย์สิรินาถนำมาฝากตอนแรกๆที่มีคำว่า มยอนจอบนาลมยอนจอบนาลที่แปลว่าวันสอบสัมภาษณ์นะคะ หรือช่องมันเควนชันนายโยช่องมันเควนชันนายโยเป็นยังไงบ้างคะ หรือว่าฉันออุนเรียวโยฉันออุนเรียวโยก็ดูดีดูเหมาะสมเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าโก๊กที่ว่าต้อง โก๊กที่แปลว่าต้อง แต่ว่ายังมีคำอื่นๆที่ดิฉันคิดว่าอยากให้คุณผู้ฟังจำกันได้บ้าง เพราะเราจะได้ยินการนำมาใช้บ่อยๆนะคะ อย่างเช่น 그런데 그런데ที่แปลว่าแล้วก็นะคะ 그렇지만 그렇지만แต่ว่า หรือว่า 그러니까 그러니까เพราะอย่างนี้ส่งท้ายอีกคำนะคะ 동감이에요 동감이에요เห็นด้วยเลยล่ะค่ะเนี่ยนะคะก็จะเป็นคำต่างๆที่จะได้เจอในบทสนทนาเรื่องของไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งกับโอซีนันแกดะมารับฟังบทสนทนาเต็มๆกันอีกรอบนะคะ
어? 오늘 몰라보게 예뻐졌네요. 어디에 가려고 해요, 수디마씨?
오늘 면접 날이에요. 그런데 옷이 정말 괜찮아요?
네, 아주 잘 어울려요. 태국에서는 면접 보러 갈 때 꼭 정장 입고 가요?
꼭 그렇지는 않아요. 그렇지만 옷이 난게라는 말이 있잖아요. 그러니까 자신에 어울리는 옷 입고 가면 더 좋지요.
예, 동감이에요.
ได้ฟังบทสนทนากันไปครบ2รอบเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เป็นประจำเช่นเคยค่ะที่เราจะมารู้รายละเอียดคำแปลเรียงทีละประโยคกันเลยกับอาจารย์สิรินาถศิริรัตน์ค่ะ
어, 오늘 몰라보게 예뻐졌네요.
แม้วันนี้ดูสวยผิดหูผิดตาเลยนะคะ
어디에 가려고 해요, 투티마 씨?
คุณชุติมาจะไปไหนหรือคะ
오늘 면접 날이에요.
วันนี้เป็นวันสอบสัมภาษณ์งานนะคะ
그런데 옷이 정말 괜찮아요?
ว่าแต่ว่าชุดนี้เป็นยังไงบ้างคะ
네, 아주 잘 어울려요.
ดีค่ะดูดีเหมาะสมกับคุณทีเดียวละค่ะ
태국에서는 면접 보러 갈 때 꼭 정장 입고 가요?
ที่ประเทศไทยนั้นตอนไปสอบสัมภาษณ์งานต้องสวมชุดสูทเต็มที่เลยหรือคะ
꼭 그렇지는 않아요.
ไม่จำเป็นหรอกค่ะ
그렇지만 옷이 날개라는 말이 있잖아요.
แต่มีสำนวนที่ว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งใช่ไหมล่ะคะ
그러니까 자신에 어울리는 옷 입고 가면 더 좋죠.
เพราะอย่างนี้เราก็ควรจะเลือกเสื้อผ้าที่ใส่แล้วดูดีที่สุดใช่ไหมคะ
예, 동감이에요.
เห็นด้วยค่ะ หลังจากที่แปลกันเรียงรายประโยคเลยนะคะ ทีนี้ก็มาดูคำศัพท์แต่ละคำและการนำไปใช้กันบ้างค่ะ
เริ่มต้นด้วยประโยคแรกนะคะโอ้ 오늘 몰라보게 예뻐졌네요. โอ้เป็นการอุทานนะคะ แม้หรือเอ๊ะก็ได้นะคะ 오늘 วันนี้ 몰라보게 ผิดหูผิดตา 예뻐졌네요 สวยขึ้นนะคะวันนี้ดูสวยผิดหูผิดตาเลยค่ะ 오늘 몰라보게 예뻐졌네요. 어디 가려고 해요? 투찌마시. 어디에 แปลว่าที่ไหนนะคะ 가려고 해요 ตั้งใจจะไป ตั้งใจจะไปที่ไหน 어디에 가려고 해요? ชุติมาชีคุณชุติมาจะตั้งใจจะไปที่ไหนเหรอคะทำไมถึงแต่งตัวสวยผิดหูผิดตานะคะ 오늘 면접날이에요. 오늘 면접날이에요. 오늘วันนี้ 면접สอบสัมภาษณ์ 날วันนะคะวันสอบสัมภาษณ์ 면접날 이에요ก็คือเป็นวันนี้เป็นวันสอบสัมภาษณ์งานนะคะ 오늘 면접날이에요 แล้วก็พูดต่อไปว่า 그런데 옷이 정말 괜찮나요? 그런데 옷이 정말 괜찮나요? นะคะเมื่อเราต้องการพูดประโยคที่ขัดกับประโยคก่อนหน้านี้นะคะให้ใช้ 그런데นะคะแต่ว่าแล้วก็นะคะ 옷이 정말 괜찮나요? อดเสื้อผ้านะคะ정말จริงๆ괜찮나요? ไม่เป็นไร정말 괜찮아요? ไม่เป็นไรจริงๆหรืออาจจะถามความคิดเห็นของคู่สนทนาว่าเป็นยังไงบ้างก็ได้เช่นกันนะคะแต่ว่าแล้วก็옷이 정말 괜찮아요? เสื้อชุดนี้ของฉันเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะเย่ ดีค่ะ 아주 잘 어울려요. 아주มากๆ 잘 어울려요 เหมาะสมนะคะหรือดูดีนะคะ아주 잘 어울려요 ดูดีค่ะเหมาะกับคุณมากๆเลยทีเดียว 태국에서는 면접 보러 갈 때 꼭 정장 입고 가요. 태국에서는 면접 보러 갈 때 꼭 정장 입고 가요. 태국에서는นั่นก็คือที่ประเทศไทย 면접สัมภาษณ์ 보러 갈 때ตอนที่ไปนะคะตอนไปสอบสัมภาษณ์นั่นเองนะคะ 꼭ต้อง 정장ชุดสูทสำหรับผู้หญิงนะคะ 입고 가요 입고 가요นั่นก็คือสวมนะคะสวมแล้วก็ไปนะคะทั้งประโยคก็จะได้ว่าที่ประเทศไทยนั้นตอนไปสอบสัมภาษณ์งานจำเป็นหรือต้องสวมชุดสูทไปหรือคะคู่สนทนาก็ตอบกลับมาว่า 꼭 그렇지는 않아요.
꼭 그렇지는 않아요. 꼭 นั่นก็คือต้อง 그렇지는 않아요 ไม่อย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อจะให้สอดคล้องกับประโยคก่อนหน้านี้ก็จะแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าอ๋อมันไม่จำเป็นจะต้องอย่างนั้นหรอกนะคะ 그렇지만 แต่ว่า 옷이 날개라는 말이 있잖아요. 그렇지만 옷이 날개라는 말이 있잖아요. 그렇지만 แต่ว่า 옷이 เสื้อผ้า 날개 ปีก 옷이 날개 ก็คือเสื้อผ้าก็คือปีกนะคะ ซึ่งถ้าหากแปลเป็นภาษาไทยได้แล้วนะคะ ก็จะตรงกับสำนวนที่ว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนั่นเองนะคะ 옷이 날개라는 말 คำพูดที่ว่ารานึน말นะคะ 있잖아요 มีใช่ไหมล่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า แต่ว่ามีสำนวนที่ว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งใช่ไหมล่ะคะ 그러니까ดังนั้น 자신에 어울리는 옷 입고 가면 더 좋죠. 자신에 어울리는 옷 입고 가면 더 좋죠. 자신 ตัวเอง 어울리는 옷 เสื้อผ้าที่เหมาะสม 자신에 어울리는 옷 เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับตัวเอง 입고 가면 입고 가면 ก็คือถ้าสวมใส่นะคะ ถ้าสวมใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับตัวเอง 더 좋죠 더 좋죠 더ก็คืออีก 좋죠 ก็คือดี ดีขึ้นไปอีก 더 좋죠 นะคะ เพราะฉะนั้นมีสำนวนที่ว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรเลือกเสื้อผ้าที่ใส่แล้วดูดี และก็เหมาะสมกับตัวเองใช่ไหมล่ะคะ 예, 동감이에요. 예, 동감이에요. ใช่แล้วล่ะค่ะ เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งล่ะค่ะ
แหมฟังคำอธิบายไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์การเรียงการนำมาใช้เป็นรูปประโยคอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะดิฉันก็ยังอดใจไว้ไม่ได้ละค่ะบอกว่าขอจำคำเด็ดๆอยู่สัก2คำก็แล้วกันนะคะกับคำที่ว่าดูดีดูเหมาะสมนั่นแหละค่ะเมื่อกี้บอกกันไปแล้วคุณผู้ฟังคงยังจำกันได้นะคะ ฉันออุนเรียวโยฉันออุนเรียวโยดูดีดูเหมาะสมค่ะหรือคำที่อยู่ในประโยคสุดท้ายนะคะทงกามิเอโยทงกามิเอโยเห็นด้วยเลยค่ะแหมถ้ามีใครมาชมว่าเราดีเราเหมาะสมอย่างไรนะคะต้องรีบบอกเห็นด้วยเลยนะคะทงกามิเอโย
ที่นี่
ทงกามิเอโยค่ะ
สถานีวิทยุศึกษา
ค่ะซึ่งคำว่า 잘 어울려요 ที่คุณชุติมาชอบเนี่ยนะคะ
กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
นอกจากจะพูด เมื่อเราเห็นคนใดคนหนึ่งสวมเสื้อผ้าที่ดูดีดูเหมาะกับตัวเองแล้ว
ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
เมื่อเราเห็น
พร้อมทางอินเทอร์เน็ต
คู่คนที่มีความสัมพันธ์เป็นคู่รักกัน
ที่ www.moeradiothai.net
หรือว่าเป็นคู่สามีภรรยากัน หรือเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยนะคะ สองคนนี้ดูดีดูเหมาะสมกันทีเดียวก็อาจจะพูดได้ว่า 잘 어울려요 ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นคำแปลความหมายแล้วก็การนำมาใช้ของบทสนทนาที่ชื่อว่า
옷이 날개다.
ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ฉะนั้นมารับฟังบทสนทนาเต็มๆกันอีกรอบนะคะ
어? 오늘 몰라보게 예뻐졌네요. 어디에 가려고 해요, 수디마씨?
오늘 면접 날이에요. 그런데 옷이 정말 괜찮아요?
네, 아주 잘 어울려요. 태국에서는 면접 보러 갈 때 꼭 정장 입고 가요?
꼭 그렇지는 않아요. 그렇지만 옷이 낭께라는 말이 있잖아요. 그러니까 자신에 어울리는 옷 입고 가면 더 좋지요.
예, 동감이에요.
เอาละค่ะ หลังจากที่ได้ฟังรายละเอียดกันไปแล้วเรียบร้อย พร้อมทั้งฟังบทสนทนาทบทวนกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็มาถึงช่วงที่เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับไวยากรณ์และคำศัพท์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันบ้างแล้วล่ะค่ะ
ค่ะสำหรับโครงสร้างทางไวยากรณ์ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือคำกริยาบวกกับรอคาโยคำกริยาต่างๆนะคะ บวกกับรอคาโยแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าไปจุดจุดจุดนะคะเริ่มต้นจากในบทสนทนาของเราเลยค่ะ ไปสอบสัมภาษณ์ค่ะคำว่าสอบสัมภาษณ์นะคะก็คือ면접보다 면접보다เมื่อเอามาบวกกับรอคาโยก็จะได้ว่า면접보러 가요 면접보러 가요นั่นก็คือไปสอบสัมภาษณ์นั่นเองค่ะ ทีนี้ถ้าหากว่าไม่ได้ไปสอบสัมภาษณ์แต่ไปสอบธรรมดานะคะคำว่าสอบภาษาเกาหลีพูดว่าชิฮอมโพดาชิฮอมโพดาบวกกับรอคาโยก็จะได้ว่าชิฮอมโพรอคาโยชิฮอมโพรอคาโยซึ่งมีความหมายว่าไปสอบค่ะ คราวนี้ถ้าบอกว่าไปดูหนังบ้างล่ะคะคำว่าดูหนังภาษาเกาหลีคือ ยองว่าโพดา ยองว่าโพดาบอกว่าไปดูหนังพูดว่า ยองว่าโพรอคาโย ยองว่าโพรอคาโยนะคะ และถ้าน้องๆทั้งหลายนะคะ ถ้าบอกว่าไปเรียนหนังสือค่ะคำว่าเรียนหนังสือภาษาเกาหลีพูดว่าคงบูฮาดาคงบูฮาดาบวกกับคำว่ารอคาโยก็จะได้ว่าคงบูฮารอคาโยคงบูฮารอคาโยซึ่งมีความหมายว่าไปเรียนนั่นเองค่ะ คราวนี้ถ้าบอกว่าไปออกกำลังกายบ้างนะคะคำว่าออกกำลังกายภาษาเกาหลีคืออุนดงฮาดา อุนดงฮาดาบวกกับคำว่ารอคาโยก็จะได้ว่าอุนดงฮารอคาโย 운동하러 가요 ซึ่งมีความหมายว่าไปออกกำลังกายค่ะ คราวนี้บอกว่าจะไปนอนแล้วล่ะค่ะคำว่านอนภาษาเกาหลีคือชาดา ชาดา บวกกับรอคาโยก็จะได้ว่าชารอคาโย ชารอคาโย ชารอคาโย ซึ่งมีความหมายว่าไปนอนค่ะ ต่อไปค่ะ ไปทำงานค่ะคำว่าทำงานนะคะ ภาษาเกาหลีพูดว่า 일하다 일하다 บอกว่าไปทำงาน 일하러 가요 일하러 가요 ซึ่งมีความหมายว่าไปทำงานนั่นเองล่ะค่ะ
สรุปง่ายๆนะคะ ในเรื่องโครงสร้างไวยากรณ์ครั้งนี้ที่อาจารย์สิรินาถศิริรัตน์นำมาฝากก็คือ เป็นคำกริยาบวกคำว่า อืรอคายโยนะคะอืรอคายโยซึ่งแปลว่าเป็นการไปเพื่อทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นเองจะไปสอบไปดูหนังไปเรียน ไปออกกำลังกายไปนอนหรือไปทำงานก็ใช้อืรอคายโยด้วยนะคะเป็นรูปแบบประโยคหนึ่งอย่างที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะ เห็นว่าคุณจิตมาจะชอบจำคำศัพท์ที่มีความหมายตรงๆเลย อย่างเช่นคำว่าคือรอนเดใช่ไหมคะ ที่คุณจิตมาชอบ
ใช่ค่ะ เป็นสำนวนที่เป็นสีสันที่นำไปใส่ประโยคและทำให้มีความรู้สึกดูมีชีวิตชีวา แล้วก็ดูสนุกสนาน ถือเป็นบทสนทนาที่มีชีวิตชีวาอย่างยิ่งทีเดียวค่ะ
ค่ะก็เลยนำคำเชื่อมต่างๆนะคะ มาฝากกันว่าเมื่อเราจะใช้เราจะใช้ยังไงนะคะ ขอยกตัวอย่างคำแรกเลยนะคะ คำแรกก็คือคำว่าและค่ะ ซึ่งภาษาเกาหลีพูดว่าคุริโกคุริโก
แปลว่าและ
ซึ่งคำว่าและนี้นะคะ ก็จะใช้เชื่อมประโยคหน้ากับประโยคข้างหลังนะคะ โดยที่ทั้งสองประโยคไม่มีความขัดแย้งกัน แต่มีความเชื่อมต่อกันอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะก็คือคำว่าคุรอนาคุรอนา ซึ่งมีความหมายว่าแต่คำว่าคือรอนานั้นนะคะ ใช้เชื่อมประโยคหน้ากับประโยคหลัง ซึ่งมีเนื้อหาขัดแย้งหรือตรงกันข้ามกันค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คนไทยเราก็ใช้กันบ่อย ฉะนั้นก็คงจะเข้าใจกันได้ง่ายนะคะ คือรอนาแต่อย่างเช่น อยากกินอย่างนี้อย่างนี้แต่โอ้วันนี้เขาไม่ได้ขายอะไรทำนองนั้นนะคะ
ค่ะ นอกจากคำว่าคือรอนาซึ่งมีความหมายว่าแต่แล้วนะคะ ก็ยังมีคำว่าคือรอนเด คือรอนเด ซึ่งมีความหมายว่าแต่ก็ได้หรือความหมายว่าแล้วก็หรือและก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คำว่าคือรอนเดก็สามารถใช้แทนคือรอนาได้ในกรณีที่ประโยคหน้ากับประโยคหลังมีเนื้อหาขัดแย้งหรือตรงกันข้ามกันเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ คือรอนเดนะคะ แต่หรือว่าและหรือว่าแล้วก็
ค่ะ ต่อไปค่ะ 그렇지만 그렇지만 ซึ่งมีความหมายว่า แต่ทว่านะคะคำว่า 그렇지만 ก็เช่นเดียวกับ 그러나 หรือ 그런데 นะคะ ก็คือจะใช้ในกรณีที่ประโยคหน้ากับประโยคหลังนะคะ มีเนื้อหาขัดแย้งหรือตรงกันข้ามกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เจ็บมากแต่ก็ไม่ร้องไห้ หิวมากแต่ก็ไม่ทานข้าว อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
แสดงว่าจะลดความอ้วน หิวมากแต่ไม่ยอมทานข้าวนะคะ คือรัชชิมัน แต่ทว่า
ค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าอย่างนั้นค่ะ ภาษาเกาหลีพูดว่า 그러면 그러면 แปลว่าถ้าอย่างนั้นนะคะ ใช้เมื่อประโยคหน้ามีเงื่อนไขต่อประโยคข้างหลังค่ะ
ค่ะ ถ้าเขาทำอย่างนี้อย่างนี้ ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะทำอย่างนี้อย่างนี้อะไรทำนองนั้นเองค่ะ มีเหตุผลต่อเนื่องซึ่งกันและกัน
ค่ะ ต่อไปนะคะ คือคำว่าดังนั้นค่ะ คำว่าดังนั้นภาษาเกาหลีพูดว่า 그래서 그래서ใช้เมื่อประโยคข้างหน้าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดประโยคข้างหลังค่ะ
ประโยคนี้เราก็จะได้ยินกันบ่อยๆนะคะ 그래서 그래서ดังนั้น
ค่ะ ต่อไปค่ะ ถึงอย่างไรก็ตาม แม้ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ภาษาเกาหลีพูดว่า 그래도 그래도นะคะ ใช้เมื่อประโยคหน้าเป็นประโยคความจริง แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่อยู่ในประโยคหลังก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเช่นเดียวกันนะคะ เราก็ใช้ 그래도
คือเรโดถึงอย่างไรก็ตาม
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายที่นำมาฝากกันนะคะ ก็คือคำว่าดังนั้นนะคะ หรือเพราะฉะนั้นนะคะ ภาษาเกาหลีคือคำว่า 그러니까 그러니까นะคะ ใช้ในกรณีที่ประโยคหน้าเป็นประโยคสาเหตุ และประโยคหลังเป็นประโยคที่บอกผลที่ตามมาค่ะ
ค่ะ 그러니까ดังนั้น 그러니까ดังนั้น นี่ก็เป็นการที่อาจารย์สิรินาถศิริรัตน์ได้รวบรวมคำที่ใช้เชื่อมในแต่ละประโยคมาฝากกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 그리고ที่แปลว่าและ 그러나แต่ 그런데แต่หรือว่าแล้วก็นะคะ 그렇지만แต่ทว่า 그러면ถ้าอย่างนั้น 그래서ดังนั้น 그래도ถึงอย่างไรก็ตาม แล้วก็ 그러니까ดังนั้น ซึ่งคุณผู้ฟังบอกว่า เอ๊ะ ถ้าจดกันไม่ทัน ฟังกันไม่ทัน ทำอย่างไรดี ก็มีรายละเอียดอยู่ในหนังสือคู่มือประกอบการรับฟังรายการพูดจาภาษาเกาหลีนะคะ ติดต่อสอบถามแล้วก็ขอสำเนาหนังสือเล่มนี้ได้นะคะ ที่ส่วนจัดการทรัพยากรศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาค่ะ โทรศัพท์สอบถามที่หมายเลขโทรศัพท์ 023545730 023545730 ต่อ 114 และ 115 ค่ะ เอาละค่ะ เราก็เหลือช่วงเวลาท้ายๆของรายการไว้เล็กน้อยสำหรับเกร็ดวัฒนธรรมที่อาจารย์สิรินาถศิริรัตน์เตรียมหามาฝากเราเป็นประจำเช่นเคยค่ะ
สำหรับเกร็ดวัฒนธรรมในวันนี้นะคะ ก็หยิบยกเรื่องราวที่สอดคล้องกับบทสนทนาของเรานะคะ นั่นก็คือเกี่ยวกับชุดประจำชาติเกาหลี หรือภาษาเกาหลีที่พูดว่าฮันบกค่ะ
ค่ะเมื่อเราดูละครหรือภาพยนตร์เกาหลีนะคะ เราก็มักจะเห็นตัวละครในภาพยนตร์นั้นๆ สวมชุดประจำชาติที่เรารู้จักกันดีที่เขาเรียกกันว่าชุดฮันบก ให้เราได้เห็นกันอยู่บ่อยๆนะคะ ซึ่งตรงข้ามกับเมืองไทยเราที่ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยจะได้สวมชุดไทยกันเท่าไหร่นัก นอกจากจะมีพิธีการใหญ่ๆ หรือที่สำคัญมากๆจริงๆนะคะ ถึงจะแต่งกันในนามของชุดไทยประจำชาติกัน แต่สำหรับชาวเกาหลีแล้วไม่ว่าจะเป็นงานพิธีต่างๆ อย่างเช่นงานแต่งงานงานเลี้ยงครบรอบวันเกิดงานศพงานรับปริญญาหรือแม้แต่เป็นวันธรรมดาเขาก็จะหยิบยกชุดฮันบกออกมาสวมเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องน่าแปลกอะไรเลยค่ะ
ชุดประจำชาติเกาหลีหรือที่เรารู้จักกันในนามของชุดฮันบกนั้นนะคะ มีขึ้นในสมัยของยุคสามอาณาจักรนั่นคืออาณาจักรโคกุรยอ อาณาจักรเพกเจ อาณาจักรชิลลานั่นเองล่ะค่ะ ในสมัยอาณาจักรโคกุรยอนั้น นอกจากประเทศเกาหลีจะได้รับอิทธิพลการแต่งกายมาจากศาสนาพุทธแล้ว ก็ยังได้รับอิทธิพลการแต่งกายมาจากประเทศจีน ในสมัยของพระเจ้าถังอีกด้วย โดยในตอนนั้นพระราชาของประเทศเกาหลีได้สมรสกับเจ้าหญิงในตระกูลของมองโกลนะคะทำให้ชุดฮันบกได้เข้ามาในประเทศเกาหลีตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ในสมัยก่อนผู้ที่สามารถสวมชุดฮันบกได้นั้นจะต้องเป็นผู้ที่อยู่ในราชวงศ์เท่านั้น แต่ในสมัยปัจจุบันไม่ว่าใครก็ตามก็สามารถสวมชุดฮันบกได้ค่ะ
ลักษณะของฮันบกนั้นนะคะ ปัจจุบันจะมีความเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แตกต่างกันออกไปตามยุคตามสมัย แต่ก็ไม่ถือว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่นัก เป็นเพียงการดัดแปลงให้เข้ากับฤดูกาลและสมัยนิยมเท่านั้นเองค่ะ ในสมัยปัจจุบันเนื่องจากยุคสมัยเปลี่ยนไปทำให้ชาวเกาหลีบางส่วนนั้นไม่ได้นิยมสวมชุดฮันบกเหมือนเมื่อก่อนเก่านะคะ แต่ประเทศเกาหลีก็พยายามที่จะอนุรักษ์และก็ปลูกฝังให้อนุชนรุ่นหลังได้รักแล้วก็ภูมิใจในชุดประจำชาติของพวกเขาด้วยการส่งเสริมให้มีการสวมชุดฮันบกในโรงเรียนด้วยเช่นเดียวกัน เหมือนในเมืองไทยของเรานะคะ ตอนนี้ก็ส่งเสริมให้มีการแต่งกายด้วย ชุดพื้นเมืองของแต่ละท้องถิ่นของแต่ละภูมิภาคในโรงเรียนอย่างน้อยก็สัปดาห์ละ1วันอีกด้วยนะคะนี่ก็คือเรื่องดีๆต่างๆที่เกี่ยวกับเกร็ดวัฒนธรรมที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังกันเป็นประจำในรายการพูดจาภาษาเกาหลีนะคะและทุกๆครั้งทุกๆตอนเราก็จะบอกคุณผู้ฟังว่าหมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าเวลาเดียวกันนี้แต่ครั้งนี้เราต้องบอกคุณผู้ฟังกันใหม่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าครบชุดพูดจาภาษาเกาหลีครั้งนี้แล้วกับตอนที่ 20 จบบทจบตอนจบเรื่องราวครั้งนี้กันแล้วนะคะหากมีโอกาสเราคงได้พบกันใหม่ในการเรียนรู้เรื่องราวภาษาเกาหลีนะคะแต่สำหรับครั้งนี้สวัสดีกันจริงๆเลยล่ะค่ะ
안녕히 계세요. 감사합니다.
안녕히 계세요. 감사합니다. สวัสดีค่ะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net.
감사해요.